องค์การบริหารส่วนตำบลดงบัง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ สถานที่ตั้ง ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของอำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ ห่างจากอำเภอบึงโขงหลงประมาณ 15 กิโลเมตร ตั้งอยู่เลขที่ 85 หมู่ 7 บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลดงบัง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ รหัสไปรษณีย์ 38220 พื้นที่ 37,500 ไร่ หรือ 60 ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมจำนวน 12 หมู่บ้าน อาณาเขตติดต่อ ทิศเหนือ ติดกับตำบลท่าดอกคำ อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ ทิศใต้ ติดกับตำบลไผ่ล้อม อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม ทิศตะวันออก ติดกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีแม่น้ำโขงเป็นแนวพรมแดน ทิศตะวันตก ติดกับตำบลโพหมากแข้ง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ ลักษณะภูมิประเทศ เป็นพื้นที่ดอนและมีพื้นที่ราบ มีความสูงจากระดับน้ำทะเล 150-190 เมตร และเป็นที่ลุ่มกระจายอยู่ทั่วไปในพื้นที่ของตำบล ประชากร 6,360 คน จำนวนครัวเรือน 1,981 ครัวเรือน เขตการปกครองมีจำนวนหมู่บ้านทั้งหมด 11 หมู่บ้าน หมู่ที่ 1 บ้านท่าสีไค หมู่ที่ 2 บ้านดงสวง หมู่ที่ 3 บ้านเหล่าหลวง หมู่ที่ 4 บ้านดงโทน หมู่ที่ 5 บ้านดงบัง หมู่ที่ 6 บ้านโนนสวาด หมู่ที่ 7 บ้านโนนสมบูรณ์ หมู่ที่ 8 บ้านดงเรือ หมู่ที่ 9 บ้านเหล่าดอกไม้ หมู่ที่ 10 บ้านดงบังใต้ หมู่ที่ 11 บ้านท่าสีไคเหนือ สภาพเศรษฐกิจ ประชาชนในพื้นที่ประกอบอาชีพหลักคือ ทำนา สวนยางพารา ทำไร่ยาสูบ มะเขือเทศ ฟักทอง ข้าวโพด และไร่มันสำปะหลัง รายได้ 14,500,654 บาท ไม่รวมเงินอุดหนุน เงินอุดหนุน 13,746,800 บาท คณะผู้บริหาร นายชูศักดิ์ วสันต์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงบัง นายชัยณรงค์ ทองพันธ์ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลดงบัง นายอานนท์ พัชรินทร์วิทยา ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลดงบัง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลดงบัง จำนวนสมาชิกทั้งหมด 22 คน แยกเป็นชาย 15 คน หญิง 7 คน ข้าราชการจำนวน 20 คน ลูกจ้างประจำจำนวน 4 คน พนักงานจ้างจำนวน 28 คน แยกเป็นผู้ดูแลเด็ก 8 คน พนักงานจ้างอบต. 20 คน องค์การบริหารส่วนตำบลดงบัง เดิมมีฐานะเป็นสภาตำบลดงบัง และได้ยกฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลดงบัง ในปีพุทธศักราช 2542 ภายใต้การบริหารงานของนายชูศักดิ์ วสันต์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงบัง ตั้งแต่ปี 2542 ถึงปัจจุบัน เป็นระยะเวลากว่า 14 ปี องค์การบริหารส่วนตำบลดงบัง ยึดหลักการบริหารงาน ภายใต้วิสัยในการพัฒนาท้องถิ่น คือ ตำบลน่าอยู่ เชิดชูคุณธรรม ก้าวนำเศรษฐกิจ ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง หลีกเลี่ยงอบายมุข ด้วยปรัชญาในการปฏิบัติงานของคณะ ผู้บริหาร พนักงานเจ้าหน้าที่ ที่เชื่อมั่นว่า การที่บริหารจัดการที่ดีตามหลักธรรมาภิบาลนั้น จะต้องเริ่มต้นจากการมีพนักงานเจ้าหน้าที่ที่มีจิตอาสา พร้อมที่จะให้บริการประชาชน คือ จุดมุ่งหมายสำคัญสูงสุด ดังคำขวัญ สำนึกในหน้าที่ มีหัวใจบริการ คิดไกลมีแผนการ เรียนรู้ร่วมกัน ทำงานเป็นทีม การจัดทำโครงการและบริการสาธารณะแบบมีส่วนร่วมขององค์การบริหารส่วนตำบลดงบัง ได้แก่ 1. โครงการรณรงค์ไข้เลือดออก 2. โครงการเครือข่ายเยาวชนวัยใส รักดีไม่มีเสพ ไม่มีท้อง มีจิตอาสาบริการชุมชน 3. โครงการฝึกอบรมกรีดยางพารา 4. โครงการอบต.พบประชาชน และเปิดเวทีประชาคมระดับหมู่บ้าน ประจำปี 2555 5. โครงการประชุมเวทีประชาคมระดับตำบล โครงการเครือข่ายเยาวชนวัยใส รักดีไม่มีเสพ ไม่มีท้อง มีจิตอาสาบริการชุมชน ให้ความรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ปัญหา และผลกระทบต่างๆ จากการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร จัดกิจกรรมสร้างเครือข่ายเยาวชน เพื่อให้คำปรึกษา และการป้องกันปัญหาเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร และการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมในวัยรุ่น โครงการอบต.พบประชาชน และเปิดเวทีประชาคมระดับหมู่บ้าน ประจำปี 2555 จัดทำโครงการเพื่อเสนอขออนุมัติโครงการ ประชุมวางแผนแต่งตั้งคณะทำงาน ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้บริการประชาชน เช่น โรงพยาบาลบึงโขงหลง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดงบัง ช่างตัดผม เจ้าหน้าที่ที่ออกให้บริการตามกำหนดการ ได้แก่ การเปิดเวทีประชาคมระดับหมู่บ้าน การให้บริการตัดผมหญิงชาย การให้บริการตรวจสุขภาพ การให้บริการจัดเก็บภาษีเป็นต้น นำข้อมูล ข้อเสนอแนะ ปัญหาต่างๆ ที่เป็นความต้องการของประชาชน เข้าสู่การจัดทำแผนพัฒนาตำบล โครงการฝึกอบรมกรีดยางพารา ประจำปี 2555 จัดทำโครงการเพื่อเสนอขออนุมัติโครงการ ประชุมวางแผนแต่งตั้งคณะทำงาน ประสานงานวิทยากรจากหน่วยงานสกย.จังหวัดบึงกาฬ เพื่อกำหนดระยะเวลาการดำเนินงาน ประชาสัมพันธ์ รับผู้สมัครผู้ที่สนใจ ทั้งในและนอกพื้นที่ ดำเนินการฝึกอบรมกรีดยางพารา ตั้งแต่การให้ความรู้ การฝึกทักษะ และเทคนิคการปฏิบัติ การดูแลรักษายางพารา การประเมินผลการฝึกปฏิบัติ ก่อนที่จะลงมือปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวัน การจัดทำโครงการกิจกรรมอื่น ๆ ที่เป็นการแก้ปัญหาหรือรับมือกับความท้าทายใหม่ๆ 1. การฝึกอบรมพนักงานกู้ชีพ กู้ภัย จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเตรียมความพร้อมในการรองรับภารกิจการบรรเทาสาธารณภัย 2. การอำนวยความสะดวกในเทศกาลท่องเที่ยวต่างๆ เช่น ประเพณีสงกรานต์ เทศกาลชมบั้งไฟพญานาค 3. การฝึกอบรมกู้ชีพกู้ภัยเบื้องต้นแก่เยาวชน วิธีการส่งเสริมและอำนวยความสะดวกให้ประชาชนเสียภาษีอากร ค่าธรรมเนียม 1. ออกให้บริการเก็บภาษีแต่ละหมู่บ้าน 2. แจ้งให้ผู้นำชุมชนประชาสัมพันธ์ 3. แจ้งผู้เสียภาษีโดยตรง 4. จัดทำแผ่นพับประชาสัมพันธ์ 5. หน่วยประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ 6. จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ กิจกรรมเกี่ยวกับการส่งเสริมคุณธรรมและศีลธรรมของประชาชนในชุมชนท้องถิ่น 1. กิจกรรมการร่วมทำบุญ ประเพณีต่างๆในพื้นที่ เช่น บุญกฐิน บุญผะเหวด การถวายเทียนพรรษา กิจกรรมเกี่ยวกับการส่งเสริมให้เกิดความหวงแหน และความเป็นเจ้าของชุมชนท้องถิ่นของตน รวมทั้งมีความรับผิดชอบต่อสังคมร่วมกัน 1. กิจกรรมพัฒนาหมู่บ้าน การปลูกต้นไม้ การทำความสะอาดพื้นที่บริเวณหมู่บ้าน และริมถนนสาธารณะ ให้มีความสะอาดสวยงาม ลดการเกิดอุบัติเหตุ การร่วมกันสร้างกฎของชุมชน เพื่อรักษาสภาพแวดล้อมในชุมชน เช่น กำหนดระยะเวลาการวิ่งรถบรรทุกหินทราย ที่วิ่งผ่านภายในหมู่บ้าน และต้องมีการทำความสะอาดทุกครั้ง หลังจากการที่มีการขนหินทราย เพื่อความสะอาดของชุมชน โครงการกิจกรรมที่โดดเด่นเป็นเลิศด้านความโปร่งใส และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน โครงการที่ 1 การแข่งขันเรือประเพณี ตำบลดงบัง ประจำปี 2555 เหตุผลที่นำเสนอโครงการกิจกรรมนี้เป็นโครงการที่โดดเด่นเป็นเลิศ เป็นโครงการส่งเสริมความเข้มแข็งให้กับชุมชน โดยเปิดโอกาสให้ผู้นำชุมชน ชาวบ้านได้วางแผนการดำเนินงาน โดยอบต.เป็นหน่วยงานสนับสนุนงบประมาณ และอำนวยการประสานงานกับหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทั้งคนภายในพื้นที่ พื้นที่ใกล้เคียง และรวมถึงประชาชนชาวลาว ที่ข้ามฝั่งแม่น้ำโขงมาเที่ยวชม และซื้อสินค้า ซึ่งเป็นการส่งเสริมให้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยน ถือเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาแต่ยาวนาน โครงการที่ 2 ก่อสร้างลานกีฬาอเนกประสงค์ หมู่ที่ 7 บ้านโนนสมบูรณ์ ประจำปี 2555 ได้รับงบประมาณจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เพื่อเป็นการส่งเสริมการเล่นกีฬา แก่เด็ก เยาวชน และประชาชนทั่วไป ให้รักการออกกำลังกาย ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เป็นการส่งเสริมสุขภาพทางกาย ทางใจ และช่วยลดปัญหายาเสพติด ปลูกจิตสำนึกที่ดีให้แก่เด็กและเยาวชน โครงการที่ 3 การอบรมกรีดยางพาราประจำปี 2555 เหตุผลที่นำเสนอโครงการกิจกรรมนี้ เป็นโครงการโดดเด่น เป็นเลิศ ตำบลดงบัง มีพื้นที่ทำการเกษตรที่ปลูกยางพารามาก ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของชุมชน สร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน ให้ประกอบอาชีพภายในชุมชน ไม่อพยพแรงงานไปต่างจังหวัด แต่เกษตรกรยังขาดความรู้ความชำนาญ วิธีการดูแลรักษา การกรีดยางพาราที่ถูกวิธี อาจส่งผลให้ผลผลิตได้ในปริมาณน้อย ทำให้ต้นยางเสื่อมโทรม และผลผลิตลดลง จึงได้ประสานหน่วยงานสกย.ที่มีความเชี่ยวชาญ มาเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่เกษตรกรในพื้นที่ เพื่อส่งเสริมการประกอบอาชีพในพื้นที่ ให้ประชาชนมีเศรษฐกิจที่ดี คุณภาพชีวิตที่ดี โครงการที่ 4 โครงการรณรงค์เพื่อควบคุมและป้องกันโรคไข้เลือดออก ตำบลดงบัง ประจำปี 2555 เป็นโครงการที่ใช้ความร่วมมือร่วมใจของประชาชนในพื้นที่อสม.องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อให้ประชาชนปลอดภัยจากโรคไข้เลือดออก จากผลการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนตำบลดงบัง ที่ยึดแนวทางการบริหารจัดการที่ดี ส่งเสริมและให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนในเขตพื้นที่ ทั้งประชาชน ผู้แทนชุมชน ส่วนราชการภายในพื้นที่ และการประสานงานกับผู้นำทางศาสนา เพื่อให้เกิดการพัฒนาแบบบูรณาการที่สมดุลและยั่งยืน ผลปรากฏว่าชุมชนในเขตตำบลดงบัง ปราศจากโรคไข้เลือดออก มีสถานที่ออกกำลังกายที่เหมาะสม มีการส่งเสริมอาชีพที่สร้างรายได้ให้แก่ครอบครัว เด็กและเยาวชนมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิ บทบาท หน้าที่ได้ดียิ่งขึ้น นั่นแสดงถึงการมีคุณภาพชีวิตที่ดี ของชาวตำบลดงบัง องค์การบริหารส่วนตำบลดงบัง ขอขอบพระคุณประชาชนตำบลดงบัง ส่วนราชการต่างๆ ผู้แทนชุมชน และผู้นำทางศาสนา ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาตำบลดงบัง ให้เป็นชุมชนที่เข้มแข็ง มีการพัฒนาอย่างสมดุลและยั่งยืน